สวัสดีกับเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ที่นากัน แล้วก็จะมาดูแปลงปลูกผักยามเช้าๆนะคะ ช่วงนี้อากาศกำลังเย็นสบายค่ะ ตอนกลางคืนก็จะมีหมอกลงนะคะ เช้าตรู่ก็ยังจะเห็นหมอกจางๆอยู่ พระอาทิตย์ขึ้นที่ที่นาสวยไหมคะ แปลงผักที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นแปลงผักที่ปลูกปลอดสารพิษ โดยใช้ดินที่ดินขี้ควายอะค่ะ ที่อยู่ในคอกผ่านมาแล้วเป็นปีนะคะ มาลอง ลองแปลงเพื่อทำเป็นแปลงปลูก จากนั้นก็ใส่ปุ๋ยขี้หมูค่ะ เพื่อให้ผักงามเจริญเติบโตนะคะ เราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ ผักที่ปลูกแล้วก็เก็บกินไปบ้างแล้ว ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ หมายถึงว่าถ้าใช้ปุ๋ยพวกอินทรีย์พวกมูลสัตว์อย่างเงี้ยค่ะ ผักจะมีรสชาติหวานนะคะ หวานกรอบ เขาจะมีรสชาติออกหวานนิดๆนะคะ ไม่จืด อันนี้เป็นกะหล่ำปีค่ะ ยังไม่ห่อนะคะ โตสวยงามทีเดียว กลางวันแดดจัดนะร้อนมากเลย แต่ที่ไอ้ผักสดชื่นแล้วก็งามอยู่ได้นี่ก็เพราะว่าดินดีมาก โดยดินเดิมนะคะ ก็จะเป็นดินเหนียวนี่แหละค่ะ แต่ว่าดินที่เอามาใช้ปลูกทำแปลงปลูกผักอะ เป็นดินขี้ควายเนาะที่ผ่านมาแล้วเป็นปีนะคะ อันนี้เป็นผักกวางตุ้งเขียวค่ะ ผักกวางตุ้งดอกเขียวเนาะ เราชอบเอาไปลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ชอบกินก็คือผัดผักกวางตุ้งดอกใส่ไข่ค่ะ อร่อยไม่แพ้กันนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ ผักที่ปลูกนะคะ ก็จะมีกวางตุ้งเขียว ผักกาดเขียว ผักกาดที่เขาเอาไปทำผักกาดดองค่ะ ต้นใหญ่มากเลยเห็นไหมขนาดอันนี้คือแบบไม่ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ คือต้นใหญ่มากแล้วก็แบบเวลาหักมันจะกรอบมากค่ะ กวางตุ้งเขียวนี่จะให้รสชาติหวานกว่ากวางตุ้งที่เป็นต้นสีขาวๆนะคะ อันนี้เป็นผักกาดเขียว ที่เขาเอาไปใช้ดองทำผักกาดดองกันนะคะ ผักทุกอย่างเนาะ คือแบบโตเร็วมากช่วงฤดูหนาว นี่ดูต้นผัก เอ ต้นผักชีสิ คือต้นอวบๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ดินคือแบบ อ่า ไม่มีสารเคมีตกค้าง สังเกตว่าผักที่มีสารเคมีตกค้างนะจะออกเป็นสีเหลืองๆ หรือแบบเป็นจุดๆบ้างอะไรพวกเนี้ย เริ่มสายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านละ ปกติแถวบ้านนะคะ เขาก็จะปลูกผักไว้ที่นาบ้าง ช่วงฤดูหนาวเนาะ แล้วก็ริมแม่น้ำบ้าง ใกล้ๆกับแม่น้ำบ้างอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใหญ่ช่วงนี้คนเขาก็จะปลูกผักที่หน้าบ้านหรือข้างบ้านนะคะ ไว้กิน อันนี้เป็นอีกแปลงนึงเนาะ เป็นแปลงฟักทอง อยู่ใกล้ๆกับถนนนะคะ ปลูกอยู่ข้างถนนแล้วก็ใกล้แม่น้ำด้วย เป็นแปลงผักของคุณอานะคะ ทำแบบปลอดสารเคมีต่างจังหวัด เขาจะปลูกผักแบบปลอดสารเคมี ส่วนใหญ่ก็จะปลูกไว้ทานเองบ้าง ขายบ้างนะคะ ก็มีแปลกปลูกแบบแจกพี่ๆน้องๆญาติๆกันนะคะ ตามที่อยู่ตามต่างจังหวัด อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เขาเตรียมไว้ปลูก ไม่แน่ใจว่าจะปลูกข้าวโพดหรือเปล่า เห็นหรือเปล่านี่ ตรงนี้นะคะ เวลาช่วงฤดูฝนน้ำก็จะท่วมเนาะ ข้างบนก็จะเป็นถนน อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ คนในหมู่บ้านเขาก็จะปลูกอย่างนี้ค่ะ ปลูกผักริมแม่น้ำ คือถ้าอากาศหนาวมากๆนะคะ ก็จะมีไอน้ำลอยขึ้นเหนือผิวน้ำนะคะ แม่น้ำตรงนี้ อันนี้เป็นแปลงผักของคุณป้านะคะอยู่ข้างๆบ้านเลย
มีแต่ข้าวต้ม
ปลูกไว้กิน เวลาเราขาดเหลืออะไรเงี้ย ถ้าเรามีอะไร ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันค่ะ อย่างสมมติว่าจะเอาผักต้นหอมผักชี ใส่แกงใส่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นเพื่อนบ้านกัน ก็จะเดินมาว่าใครมีอะไรก็ขอเด็ดไปได้เลยนะคะ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน น้ำที่ออกมานี่ก็คือเป็นน้ำประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ท่อแตก เขาก็เลยทำการขุดบ่อเล็กๆไว้ ปล่อยให้น้ำไหลลงบ่อเพื่อจะเอาไปรดน้ำต้นไม้รดน้ำผักนะคะ ต้นที่เห็นอยู่นี้ก็คือต้นผักกูดค่ะ ผักกูดนี่เราสามารถเอาไปนึ่งรับประทานกับน้ำพริกได้นะคะ ตรงยอดสีน้ำตาลอันนี้คือที่เราจะกินแล้วก็ใบอ่อนเนาะ อันนี้เป็นคุณลุงทำคล้ายๆสะพานไว้ตักน้ำรถ ตรงที่เราบอกว่าท่อน้ำประปาแตกนะคะ ก็จะมีการปลูกผักบริเวณหน้าบ้าน บ้านแต่ละหลังเขาก็จะมีปลูกผักแบบนี้แหละค่ะ ช่วงฤดูหนาวค่ะไปบ้านหลังไหนเขาจะมีปลูกบางคนก็ปลูกใส่กระถางวงบ่อล้อรถยางรถยนต์ อันนี้เห็นไหมว่าปลูกแบบ ติดถนนเลย ริมถนนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ ปลูกใส่ยางรถยนต์ ส่วนใหญ่นะคะ เขาปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือใช้ดินขี้วัวขี้ควาย หรือเน้นใส่ปุ๋ยขี้หมูค่ะ อันนี้ก็เป็นแปลงผักเล็กๆเนาะ ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูว่า เอ่อ การปลูกผักนะคะ สามารถปลูกได้หลายรูปแบบเนาะ อันนี้เป็นปลูกผักของคนต่างจังหวัดนะคะ